สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันในเกมอ่า War Robots ครับผมแม่จะพูดชื่อเกมผิดซะแล้วทุกคนแม่นะครับเพราะช่วงนี้เล่นอยู่ สองสาม เกมนะเกือบพูดชื่อผิดกับคลิปนี้ครับไม่มีอะไรมากนะทุกคนผมจะมาเล่น Dune พร้อมกับการประกาศรายชื่อผู้โชคดีครับนะประกาศรายชื่อช้าไปหน่อยนะตอนนี้เอ่อปืนนั้นไปถึงมือของผู้โชคดีเรียบร้อยแล้วนะครับนะของรางวัลที่ทำการแจกที่ผ่านๆมานั้นตอนนี้ได้ส่งถึงมือผู้โชคดีไปแล้วนะครับผม หลายๆคนเนี่ยก็ได้ไปแล้วแต่ผมมาประกาศชื่อช้าไปนิดครับต้องส่งงานกันนิดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ด้านล่างขวามือนะทุกคนพร้อมกับการเล่นสนุกๆให้เพื่อนได้รับชมกันคลิปนี้ก็จะไม่ยาวมากนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่ต้องการจะเติม ดี เจ เอ็ม ก็อย่าลืมครับใต้ลิงก์นี้เลยนะเอ้ยใต้คลิปนี้จะมีลิงก์ครับ Web Shop ให้เพื่อนๆเข้าไปเลือกซื้อนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดด้านบนขวามือให้ด้วยนะทุกคนนะครับโค้ดก็มีง่ายๆครับ R U N G C H ครับหรือถ้าคนไหนไม่สามารถเติมเองได้ก็สามารถติดต่อผ่าน Facebook ส่วนตัวหรือ ไลน์ ที่อยู่ด้านล่างคลิปเช่นเดียวกันนะครับก็ให้ผมสามารถเติมได้ให้นะเติมให้ได้ครับไม่ใช่ได้ให้ <laughs> พูดสับกันไปสับกันมานะทุกคนอ่ะก็ประมาณนี้เผื่อน้องๆคนไหนยังทำไม่เป็นไม่เข้าใจตรงไหนยังไงนะครับสามารถปรึกษาได้หรือจะให้ผมเติมให้ก็ได้ย้ำนะครับเอาเฉพาะคนที่ไว้ใจนะไม่อยากจะเจอพวกเกรียนพวกโกงนะทุกคนเสียเวลาด้วยนะครับนะประมาณนี้นะครับอ่ะเป็นไงทุกคนโอ้โหรอดมาได้ครับสำหรับตัวนี้ผมติดอยู่ที่เจ้าไครซิสครับนะติดอยู่ที่เจ้าไครซิสนะก็มาเล่นสนุกนะครับสำหรับเจ้า Dune และอัปเดตหน้ามีข่าวมาแล้วนะครับชัดๆว่ามันจะมีการบวก damage ขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกได้ว่าแรงขึ้นเยอะแน่นอนนะทุกคนสำหรับปืนชนิดนี้นะครับถ้าติดอยู่ที่เจ้าบักดิโอเล่อาจจะทำให้เพื่อนเล่นไม่ถนัดแต่ถ้าไปติดกับตัวอื่นเนี่ยอาจจะเล่นได้มันมากขึ้นก็ต้องพิจารณาให้ดีว่าจะใช้กันยังไงนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทั้งเจ็ดท่านด้วยนะครับเดี๋ยวผมประกาศรายชื่อเสร็จแล้วเนี่ยช่วงมืดๆดึกๆนะครับก็จะมีคลิปนะครับการแจกของรางวัลครั้งต่อไปเลยเช่นเดียวกันก็รอติดตามกันได้เลยนะทุกคนเฮ้ยโดนบุกเข้ามาแล้วครับจังหวะนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตดูว่านะครับอันนี้ผมอัปเกรดยังไม่เต็มนะทุกคนเป็น Mark สองเลเวลสิบสองเนี่ยสองกระบอกเท่านั้นนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโดนช็อตยังพูดไม่เสร็จเลยโอ้แตกซะแล้วทุกคนนะก็จะเล่นยากนิดนึงนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกฮะนะครับเวลาช่วงนี้เนี่ยมันมีหุ่นที่แข็งแกร่งแล้วก็ล้วงคู่ต่อสู้ได้ค่อนข้างง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นแรปเตอร์เฉินโลก็ ต้องเล่นให้เหมาะสมนะครับ จังหวะนี้ก็อย่างที่เห็นนะโดนล้วงโดนอะไรกันเป็นแถวเลยนะครับ อ่ะเรามาทำให้จบกันดีกว่าสำหรับเกมนี้นะผมก็จะใช้ Raptor ครับในการลุยเข้าไปเลยนะครับจะได้ปิดเกมนะครับไม่เสียเวลามากนะทุกคนจะได้ไปทำคลิปแจกของต่อกันเลยนะครับ ครั้งต่อไปนะครับผมจะเป็นการแจกโดรนโซล่านะครับครั้งที่สองแจกสามรางวัลนะครับผมก็รอติดตามคลิปกันได้เลยนะครับผมคิดว่าครั้งนี้เนี่ยแจกน้อยไปนิดนะครับผมก็จะไม่ได้แจก ใน stream นะทุกคนแจ้งให้ทราบล่วงหน้าไว้เลยนะครับว่าผมอาจจะไม่ได้แจกใน stream นะ นะครับ เออหรือไม่อาจจะแจกใน stream กำลังพิจารณาอยู่นะครับตอนนี้นะครับเพราะว่ามันแจกน้อยนะทุกคน นะครับเดี๋ยวเขาจะหาว่าเอามาให้แต่สมาชิกแล้วบุคคลอื่นไม่ได้อีกนะครับก็จะเป็นปัญหากับกับผมอีกในอนาคตเป็นไปได้อีกนะเออ มันก็ต้องพิจารณาดูให้ดีฮะเดี๋ยวไปทำผิดกฎโดยที่ไม่รู้ตัวเขาอีกนะครับ <laughs> มันจะแย่นะทุกคนอ่ะนะครับก็ เป็นประมาณนี้ครับนะก็เกมนี้ผมก็จะบุกนะครับตีตื้นขึ้นมาหน่อยนะครับ เพราะว่า โดนตอนที่เราเล่นสายโยนนั้นนะครับก็ ทีมรู้สึกว่าจะเป็นรองนิดๆนะครับ ตอนนี้ก็ใช้ Raptor บุกเข้าไปเลย นะครับเพื่อความสบายใจฮะดูซิว่าใครจะดีใครจะอยู่ให้รู้กันไปนะ นี่ฮะแบบนี้เลยอือหือโอ้โหยิงใส่เราครับ ไม่ใช่ปัญหาแล้วครับนะ damage ขนาดนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะทำให้เรานั้นเอ่อ หยุดนิ่งได้นะเราต้องบุกต่อไปแบบนี้เลยครับ Raptor อันนี้กระทิงครับผมนะแม่กระทิงผมเองก็ลองเล่นหลายรอบนะแต่บอกได้เลยว่าไม่เข้าตาเข้าใจเลยนะ เล่นทีไรตายทุกทีสำหรับเจ้ากระทิงยังไม่มีนักบินด้วยนะครับกระทิงของผมนะแล้วก็ อัปเดตหน้าครับนะที่กำลังจะเข้ามานี่บอกได้เลยนะครับ ผมว่าจะทำคลิปนะครับ เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นซีรีส์สั้นๆนะครับสำหรับเจ้า Mauler ไททันตัวใหม่นะที่จะมาสยบทุกการเคลื่อนไหวนะครับ ใน Dark Light นะครับรัศมีการทำลายล้างนะครับของมันนี้ สามารถที่จะทำลายไททันแล้วหุ่นเล็กๆได้ทุกตัวนะครับทุกคน มันเป็นอันตรายมากๆเตรียมรับแรงปะทะได้เลยนะครับสำหรับเจ้า Mauler ถึงตัวจะใหญ่นะครับการ dash อาจจะติดนู่นติดนี่แต่รัศมีของมันนั้นโอ้โหเรียกได้ว่าค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะครับรัศมี Dark Light skill นั้นก็สุดโหดด้วยนะเพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวครับนะ ใครที่มี หุ่นยนต์ที่ยังไม่พร้อมหรือยังไม่แข็งแกร่งเนี่ย ก็ เตรียมรับแรงปะทะได้เลยครับลำบากแน่นอนนะ นะครับชัดๆนะเพราะ Mauler นั้นโอ้โห นะครับเข้าใกล้ไม่ได้เลยนะ นะครับถ้าเข้าใกล้ Mauler นี่อันตรายเหลือเกินครับนะ ระบบป้องกันตัวก็ดีนะครับอาวุธก็รุนแรงนะครับ skill ก็โหดนักบินนะครับส่วนนักบินของเจ้า Mauler ก็ยังทำให้คู่ต่อสู้นั้นติดสนิมด้วยนะครับโอ้โหหิวเลือดไม่ได้อะครับผม งานเข้าเลยนะงานนี้ขยับตัวไม่ได้หิวเลือดไม่ได้ดีนะครับที่ไม่มี อี เอ็ม พี ไม่งั้นละยุ่งเลยนะ นะครับ แม่ก็มันเป็นเรื่องราวของการอัปเดตหน้าครับนะสำหรับเกมนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับมาไวไปไวครับผมก็บอกแล้วว่าจะเคลียร์ให้จบโดยเร็วนะจะได้ทำคลิปแจกต่อไปนะครับผมอ่ะคลิปนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทั้งเจ็ดท่านอีกครั้งนะครับผมก็คงได้รับรางวัลกันไปแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมนะถ้าเติมดีเจมก็ใส่โค้ด Rungch ให้ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับเล่นมันเหมือนกันนะเจ้าดูนเนี่ยก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม